พี่สาวคนนี้กล้าหาญเกินไปแล้ว เธอกำลังนอนหลับโดยมีจระเข้อยู่ในอ้อมแขน จระเข้เป็นสัตว์ดุร้าย แค่เห็นก็ทำให้คนสั่นสะท้านแล้ว แต่พี่สาวกินและอยู่ร่วมกับจระเข้ และต้องกอดจระเข้อ่อนอีกด้วย พี่สาวบอกว่าเลี้ยงจระเข้มาตั้งแต่เด็ก แม้ว่าภาพลักษณ์ของมันจะดูดุร้าย แต่มันกลับเป็นเหมือนลูกสาวของเธอ พูดจบเธอก็หยิบสีทาเล็บออกมาทาเล็บให้จระเข้ทำเสร็จเรียบร้อย เธอก็หยิบผ้าเช็ดตัวอีกพื้นออกมาวางรอให้สีแห้ง แต่ดูเหมือนจระเข้จะไม่ชอบสีนี้ มันดึงกรงเล็บกลับทันที พี่สาวเลยต้องหยิบสีทาเล็บออกมาให้มันเลือกเอง สีแรกคือสีเขียว จระเข้ไม่ตอบสนองเลย ต่อมาคือสีชมพู จระเข้ส่ายหัวแสดงว่ามันไม่ชอบ ขวดสุดท้ายเป็นสีแดง จระเข้พริบตาทันที แน่นอนว่าความสวยแตกต่างแค่เพศ ไม่ได้แตกต่างโดยสายพันธุ์ พี่สาวเริ่มทาสีแดงให้จระเข้ สีแดงมันดูค่อนข้างร้อนแรงกว่า ทำเล็บเสร็จแล้ว จระเข้ก็นอนดูทีวีอยู่บนเตียง การ์ตูนที่มันชื่นชอบก็คือเครยอนชินจัง แต่พี่สาวไม่ชอบดูการ์ตูนเท่าไหร่ แต่ไม่กล้าเปลี่ยนช่อง ถ้าเปลี่ยนช่องจระเข้จะเข้ามาแย่งรีโมททันที พี่สาวกังวลว่าจระเข้จะเมื่อยคอเวลานอนดูทีวี เลยเอาหมอนมาวางรองคอให้มัน ในตอนนี้จระเข้ดูเป็นเด็กดีมาก แต่เด็กดีก็มีช่วงที่ดื้อรั้นเช่นกัน เมื่อมันโกรธจะเอากรงเล็บไปขูดพื้น พี่สาวไม่แปลกใจกับเรื่องนี้ เธอบอกกับทีมงานว่า จระเข้จะทำเช่นนี้ปีละครั้ง จระเข้ตัวนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่มันยังไม่เคยมีแฟนหนุ่มเลย แม้แต่ผู้ชายจระเข้ยังไม่เคยเจอ ดังนั้นทุกครั้งที่จระเข้คิดถึงเรื่องนี้ มันจะกังวลมากและขูดพื้นแบบนั้น แต่พี่สาวปล่อยวางกับเรื่องนี้แล้ว เมื่อลูกสาวโตอายุ ยี่สิบ แล้วก็ต้องออกไปหาชายหนุ่ม อยู่กับเธอมานานพอแล้ว เธอจึงพาจระเข้ไปนัดบอด ปรากฏว่ามันเดินเจอร้านขายเนื้อ มันก็ไม่ยอมไปนัดบอดแล้ว จระเข้จ้องมองเนื้ออย่างโหยหา เรื่องแฟนมันก็ลืมไปหมดแล้ว พี่สาวไม่มีทางเลือก ต้องซื้อเนื้อสิบโลให้มัน หลังจากซื้อเนื้อแล้ว จระเข้เมื่อเดินขึ้นบันไดบ้านมันกลับมีพลังมากขึ้น เพราะไม่มีอะไรสามารถหยุดหญิงสาวจากอาหารได้ ในดวงตาของมันมีเพียงเนื้อเท่านั้น กินเนื้อคำหนึ่งมันก็พอใจมาก หลังจากกินแล้วมันก็ปีนขึ้นไปบนเตียง เพื่อให้จระเข้นอนสบายยิ่งขึ้น พี่สาวยังช่วยปรับท่านอนให้มัน แล้วพี่สาวกับจระเข้ก็นอนหลับไปด้วยกัน ช่อง เอ ดี ไม่รู้ว่าพี่สาวกอดจระเข้จะฝันร้ายไหม